เอาท้ายแล้วบ่
ไทยเร็วไทยเร็ว
โอ้ย สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ทุกคนครับมื้อนี้พบกับผมบาวบโนนคนทำเกษตร Channel ครับมื้อนี้บาวบโนนสิพาพี่น้องไปใส่ตุ่มกบครับ อุปกรณ์ก็มีสิมีดังนี้ครับพี่น้องโอ้ยรีบพันกันพี่น้องอุปกรณ์มีดังนี้ครับหนึ่งก็เป็นตุ่มกบนะครับประดิษฐ์ใส่ประดิษฐ์ครับพี่น้องสองก็สิเป็นเหียปลาสดนะครับฟักแหลกๆผสมน้ำน้อยหนึงครับมื้อนี้มีผู้ร่วมทีมงานนะครับ เขาคนนั้นเป็นไผนะครับ พี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับ
สวัสดีครับมาดูกับผมบ่าวกองดัว
มื้อนี้สิไปไสครับ
จักแล้ว
เอา มาได้ยังไง
โอ้เร็วครับ
ถ้าไปไสก็ไปบ่ครับ ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเลยครับ
ไปเลยครับ
ไปทำไมมึงขับเป็นอยู่บ่นี่
บอก
เอา ขับบ่เป็นกูลงกูลงต้องกูขับบ่เป็นด้วยกันไหม ไป
ไป
เราต้องไปหาหมองนะครับที่เหมาะสมนะครับหมองที่เป็นตะกบที่อยู่นะครับหมองที่มันมีน้ำจักน้อยนึงพี่น้อง หมองที่มันขาด น้ำมันขาดมันเขินนะครับ ผมเป็นเขินในผู้สาวด้วยพี่น้อง เข้าใจผิดเข้าใจไหมนะครับ นี่นะครับหมองที่เขา หมองที่กบที่อยู่นะครับก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ อันดับแรกนะครับให้เขา เคลียร์ เคลียร์หมองนะครับ หมองที่เขาสิใส่ตุ่มนะครับให้ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งไปน้ำครับ นี่ครับเฮ็ดประมาณนี้นะครับพี่น้อง อันดับที่สองนะครับก็เลือกตุ่มนะครับหลังที่เขาสิใส่มาหลังหนึ่งครับ นี่ครับ ตุ่มนี่มันนี่พี่น้องแต่ว่าก็คือสิบ่มันซ้ำตุ่มพญาสาดอกครับ พญาสาพญาฮิโน่นะครับเอาเงี้ยปลาสดเข้าไปจังหน่อยครับ นี่ครับบ่ต้องเอาไปหลายดอกพี่น้องเปลือง นี่ครับประมาณนี้ครับปลาสดเข้าไป เอาก็หันงาตุ่มนะครับไปมองทางที่มีน้ำจังหน่อยครับ โอ้ขุดเลิกโคตรพี่น้อง นี่ครับ แต่งประมาณนี้ครับพี่น้อง ให้กบมันสามารถ หมุนเข้าได้ มีน้ำจังน้อยหนึ่ง นี่ครับประมาณนี้ครับ ครับพี่น้องพอเขาได้ประมาณนี้แล้วนะครับงาตุ่มอยู่ที่ เสมอกันกับผิวน้ำนะครับแล้วก็เฮ็ด อันนี้จังน้อยนะครับพี่น้องละจากนั้นนะครับเขาก็เอา พวกกอหญ้านะครับปกไว้นะครับเพื่อที่ไม่ให้กบ เห็นนะครับว่าเป็นตุ่มนะครับเขาถือกินปลาเขาถือมนเข้ามาครับมันเป็นสัญชาตญาณของมันนะครับพี่น้อง นะครับปกไว้ประมาณนี้แต่ว่าอย่าไปปกงามนี่พี่น้อง ครับ สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นนะพี่น้องนี่ ครับเบ้าเบ้ายังนี่ครับ
บ่าวกองดวงครับ
เบ้ากองดวงนะครับสีบ้าพี่น้องเป็นใส่ตุ่มนะครับโอ้มือกองโอ้มือมือ แต่แต่แต่ นะครับ เพิ่งเบากองดวงใส่พี่น้อง
ขุดเด้อครับบาเด้อขุดขุด แค่นี้นะครับ ใช้ว่างไทยบาทครับ ใช่แล้ว
เอาเลี้ยวที่ครับ เอาขึ้นเลี้ยวไว้เถอะ
เอ้าชีผม
อะไรพี่น้อง <laughs> เอาไปแล้วหรอบ่
แล้วแล้วครับ
เป็นยังขึ้นเลี้ยวไว้เลยครับ
เอ้าจ้างอาบาเจผมเล่นหาพันบุตรครับ
โอ้ยพี่น้องโปรดิวเซอร์จมกันเป็นพี่น้องเว้ยครับพี่น้อง ออกงานนำงานแรกนะครับจ้างหาบาทนะครับน้ำแข็งใสถ้วยหนึ่งครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้นะครับเบาบนโนนกับเบาเบายังครับ
บ่าวกองดวงครับ
ครับเบาบนโนนกับเบากองดวงนะครับก็คือพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการสาธิตประมาณนี้นะครับสำหรับมื้ออื่นนะครับหกโมงเช้าหรือว่าเก้านาฬิกานะครับเฮาสิมายามตุ่มนะครับว่าตุ่มของเฮาสิได้กบจักโตนะครับ
เอ้า หกโมงเช้าแล้วมันแปดนาฬิกานะครับ
เอ้าแม่นครับพี่น้องหกโมงเช้าแปดนาฬิกานะครับจากเบากองดวงนะครับมื้ออื่นครับหกโมงเช้าหรือว่าแปดนาฬิกานะครับพ้อกันนะครับอยู่ตรงหน้าครับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ
ครับตอนนี้ก็ท้องฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้วพี่น้องเอามาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้สิได้กบหรือได้แกบนะครับพี่น้องไปกันเลยครับ มาพี่น้องสิพาเบิ่งตุ่มเบากองดวงเด้อว่านเพิ่นใส่ไว้เพิ่นว่าจ้างห้าบาทว่าซั่น ยังบ่น้อยังบ่น้อ โอ้พี่น้อง ได้หลายอย่างพี่น้อง ได้หมดครับพี่น้องเบิ่งมันใส่มันใส่ตุ่มด้วยโขก เอ้ย จ้างห้าบาทก็เหรียญห้าพันนี่เลย ครับพี่น้องตุ่มหลังที่ผมใส่ก็มีซ้ำนี่นะครับผมเฮ็ดคลิปเสียเด้อพี่น้อง นี่ได้สามตัวอยู่ครับใส่สองหลัง ประมาณนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อครับมื้อนี้บ่าวบรรณคุณน้ำเกษตรขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ